หลายวันติดต่อกันแล้วนะคะที่ทางตะวันตกและทางตอนใต้ของสหรัฐเผชิญพายุทอร์นาโดอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ลูกค่ะ เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างและมีคนเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบสอง คนค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย เก็บกวาดซากปรักหักพังในรัฐอาร์คันซอหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกกระทบจากพายุทอร์นาโดหนักที่สุด ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาบริเวณภูมิภาคมิดเวสต์และทางตอนใต้ของสหรัฐ เผชิญกับพายุทอร์นาโดร่วม ห้าสิบ ลูก ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด รัฐ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบสอง คน หน่วยงานด้านสภาพอากาศแห่งชาติของสหรัฐระบุว่าถึงแม้ขณะนี้สภาพอากาศค่อนข้างสงบนิ่ง แต่พายุลูกใหม่กำลังก่อตัว ส่งผลให้จะมีลูกเห็บขนาดใหญ่และลมแรงที่อาจจะก่อตัวเป็นทอร์นาโดหลายลูก โดยเฉพาะในพื้นที่รัฐเท็กซัส มิสซิสซิปปี อลาบามา และทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐ อาสาสมัครในเมืองลิตเทิลร็อก รัฐอาร์คัน ซอ รวมตัวกันที่โบสถ์
As the storms are still rolling in, because we knew that there would be a need.
และศูนย์ให้ความช่วยเหลือ
So what we've been doing over the past couple of
เพื่อเตรียม อาหารให้กับผู้ที่ถูกกระทบจากพายุทอร์นาโด เซอร์เกย์ คริคอเรียน ผู้ดำเนินการด้านการจัดเลี้ยง ระบุว่าทีมอาสาสมัครของเขาทำงานกันแทบจะไม่ได้หยุด เพื่อทำอาหารสามมื้อแบบพร้อมรับประทาน รวมๆแล้ว สามพัน ชุดต่อหนึ่งวัน สำหรับผู้ที่ต้องย้ายออกจากที่พักอาศัยที่เสียหายจากพายุทอร์นาโด ขณะที่ครอบครัวในเมืองขนาดเล็กพื้นที่ห่างไกล ถูกกระทบจากพายุทอร์นาโดอย่างหนักมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนในรัฐอาร์คันซอ ถูกกระทบจากไฟฟ้าดับในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลายร้อยหลายพันครัวเรือนในพื้นที่ตอนใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขาดแคลนไฟฟ้า ผู้ว่าการรัฐอินเดียนา ไอโอวา อิลลินอยส์ และอาร์คันซอ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศให้สถานการณ์ครั้งนี้เป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ และมีคำสั่งให้รัฐบาลกลางส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ ทั้งการให้ความช่วยเหลือระยะสั้นและระยะยาว